ฮ่าสวัสดีทุกท่านครับตอนนี้คลินิกซาตันยีของเราเปิดให้บริการแล้วขอเชิญคนไข้เข้ามาในคลินิกนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยรับตะคิวและก็รอสักประวัติ
อ้อ รับบัตรคิวมึงหมอ รับตะคิวกำเจ็บขาไต่โหงตกแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรับบัตรคิวรอสักประวัตินะครับตามลำดับกระผมคุณหมอขวัญเมืองหรือว่าชื่อจริงด็อกเตอร์เมธานามสกุลชาปนากิจพร้อมรักษาเลว วันเบอร์ชื่อหมอทำใจไต่ห้องก่อนคนไข้เรามึง ฮ่าคลินิกของเราเป็นคลินิกที่มากประสบการณ์ขอให้คนไข้ทุกท่านไว้ใจ รักษาได้ทุกโรคปลอดภัยไว้ใจได้เพราะว่าคลินิกของเราเป็นคลินิกมาตรฐานเครื่องมือทันสมัยสะอาดสดอร่อย
อ้อ คลินิกว่าข้าวขาหมูที่ว่าสดอร่อย
ข้อเชิญคนไข้คนแรกนะครับนะเรียกตามคิวอ่าคนไข้คนแรกนายชาตรีคีริมบอเชิญครับ อยู่ไหนครับนายชาตรีคีริมบอ
อ๋อผมนี่ผมนี่
ฮ่าสวัสดีกับคนไข้ วันนี้คนไข้เป็นไรกับมาหม้อ
ผมมันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเมียผมมันเป็นอสม
อ๋อไม่ใช่ คือถ้าว่าเติ้นเป็นโรคไอ้ไรที่ว่ามาหม้อนั้นไม่เข้าใจนี่หยัดมี
อ้อ เลยอย่าด่าเลยหมอ
เติ้นเป็นโรคไอ้ไรมาเรา
หาผมจะพุ่งกับคุณหมอ ไม่รู้เป็นโรคท้องเสียหรือว่าโรคอุจจาระร่วงหรือว่าโรคขี้รั่ว
แห้งเดียวกันเป็นเละ ตั้งขี้รัวอุจจาระร่วงตั้งท้องเสียมันแห้งเดียวกันเป็น
ช่วยตีกับหมอผมขี้รั่วทั้งคืนแล้วแสบหวานแบแล้ว
อาการท้องเสียปันนี้นะน่าจะเกิดจากอาหารเป็นพิษ ฮ่าถึงก่อนที่ว่าเตอนี่มีอาการนั้นก่อนที่ว่าเตอนี่ขี้รัวเตนกินไรเข้าไปมั่งเราหัวเช้าวัน
หัวเจ้า กินส้มตำแล้วก็ยำมาม่าปลาทูทอดแล้วก็หยอดต่อเบากระเพาะหมูกรอบข้องชอบทุกใจต้มไก่ขี้บินแล้วไปกินแกงส้มแล้วก็ต้มใบม่วงร้อยจังผีร่วงกินน้ำถี่เลื่อน
แล้วถึงวันเที่ยงอ่ะกินอะไรเข้าไปมั่งวันเที่ยง
วันเที่ยงกินแกงหอยขมส้มนมเนื้อหัวแกงคั่วปลาลูกต้มซุปน้อไม้เตือนจำได้ไหมกินไส้บูทอดผมยำซ้ำกรอบข้องชอบเหล่าเพแกงปลาดุกเล่ต้มเทไส้ปลาผมข้าวขาหมูกินร้อยจังหูพร้อมปลาถูนึ่งต้มปืนส้มตำน้ำเชื่อมดุกกำและกระดำถี่เลื่อน
อาโต้ย แล้วถึงวันเย็นเรา
วันเย็น กินต้มหัวแกงคั่วไตปลาต้มจีนยาปูน้ำพริกกากหมูแกงใบชะพูผอมหูฉลามเคยเจียวซองจานหมูหวานต้มใจใบเลี้ยงปันไข่เสื้อข้าวดอดดอดต้มเทปลาจอนแกงหมูตูกอ่อนน้ำจุบร้อยใหญ่กินปัดเป็ดไก่จัดไปน้ำทีเรือน ฮันเลยกับหม้อที่ผมกินทั้งหมดแหลกว่า
อาโต้ย ย เด็กเอาพรื้มันไปติดทำสามเดือนเรา แล้วนี่หม้อทำปือรู้เรานี่ว่าพิษมาจากเมนูน้อยต้นเด็กมาเกิน
ถึงตำปลือละหมอ
เอาปนี้ว่า อ่าผมบอกตรงๆว่าของเติ้นนี่มันรักษายากเพราะว่าเติ้นเด็กมาเกิน เดี๋ยวหม้อให้ยาพาราไปซอกเม็ดแล้วก็ให้ก้าวตราช้างกับเทพ
เอาทำไรอะกาวตราช้างกับเทพ
พาไปอุดรูว่านบรรเทาอาการขี้รัวไปก่อน เอาก้าวตราช้างตาตีโมงนะยายขี้เล่นลอดออกมาได้แล้วเก่าเทพไปอีกทีหนึ่งไป
ครับครับขอบคุณขอบคุณ
คนไข้คนต่อไปข้อเชิญนายเว้าใจไข้รอบขอบเชิญครับ นายเว้าใจไข้รอบขอบอยู่ไหมครับ
นมัสการครับหมอ
เจริญพรคนไข้ไอ้ไรเรา แล้วผมหมอคลินิกไม่ใช่พระที่ต้องนมัสการ
อ๋อเออลืม
ไม่ทราบว่าคุณเว้าใจเป็นไรมาครับนี้
ผมเคยอ่านไม่ออก
ไอ้ไรวะ
ว่าผมเคยอ่านไม่ออก
ไอ้ไรลาวใครอ่านไม่ออก
ใครวัดนั่นแหละแล้วเขียนวัดวัดใครมันอ่านออกเรา
โอ้เออนะ ขาดอุ่นใจได้กันในเบ่านี้เว้ย แล้วถึงค่ายมากี่วันแล้วตื่นนั้น
ค่ายแรกว่าซื้อโนพอดีตัดยางกลางควันควันตกใส่ค่ายพัน
เอา แล้วใช้ไปตัดยางกลางควันเราใช้ไม่ตัดตอนควันแรงเรา
ตัดตอนฝนแรงก็พบกับเจ้าสวนแรหลักตัดยางเพื่อนนี่
เอาลูกเอา อาโต้ย
นู่เมียผมอยู่ที่บ้านกะค่ายเราเนอะ
เมียเต้นค่ายเป็นไงไรอ่ะ
เป็นโรคคาบิดาอาหาร
เป็นโรคไรวะ
เป็นโรคคาบิดาอาหาร
ไอ้ไรลาวโรคกาบิดาอาหาร
โรคกระเพาะแรบิดากระเพาะแร
โอ้เออนานานาใจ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  ไม่รู้แรงไงมันควังอยากใช่ กาพอก็กาพอไม่ผักกาบิดา หาเดียวหม้อจะจัดยาให้สำหรับของคุณเว้านะอ่าไม่ทราบว่าคุณเว้ามีอาการแพ้ยามั้งไหมแพ้ไรมั้งไหม
แพ้แพ้ผมแพ้
แพ้ไรอ่ะ
แพ้เบอร์แพ้ทุกงวด
ไม่ใช่เท้าแต่เตือนหม้อกาแพ้ไป
ควับ
หาคนไข้คนต่อไปเชิญครับนายเคยสิ้นปิ้นขาแช่ ชื่อร้อยพี่คนไข้กู ต่อไปนายไข่สิ้นปลิ้นขาแช่เชิญครับเชิญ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 
ไม่ สวัสดีกับคุณหมอผมถูกแทงมากับเจ็บอย่างแรงแม่โอ้ย ถูกแทงเลือดผ่านเม็ดเหลวช่วยตีตะโมช่วยช่วยช่วยแม่โอ้ยเอ้ย
อ่ะคนไข้ได้ร้องมันหัวยักน้ำ อันต้นเป็นร้อยอันต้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 นร้อยอันเลือดผ่านไปเร็วต้นร้อยอัน
ถูกแทงมาครับถูกแทงเมียแทงผม
ไอ้ยาตายเนียว แล้วผมไม่ใช่ผ้าตัดเป็นนี่
ช่วยดะโมทำปลือก็ได้ช่วยตีช่วยตี
ไอ้ยาแล้วนู่นเลือดผ่านต่างพุงเม็ดแล้วนู่เมียแทงเอา วันนี้ว่าเติ้นเอายาพาราไปช่องเม็ดแล้วก็ต่อเช้ามารับโลกได้เลยเพราะว่าตายโห้งอยู่แล้วไม่น่ารอดไป
ขอบคุณขอบคุณเอ้ย
อ่าต่อไปข้อเชิญคนไข้เด็กชายเน้นเต็ดเพชรดีปลีเชิญครับ เด็กชายเน้นเต็ดเพชรดีปลี
สวัสดีครับหมอ
ฮาวัดดีครับฮาไม่ทราบว่าน้องเบาเป็นไรมา
ผมไม่ได้เป็นไว้แต่ว่าพอหนูเป็น
พอเป็นอะไร
พอนี่แรกว่าพอผมถูกงูครบ
พอถูกงูครบ
ควับ
ถูกงูไรครบมา
งูเอ้า
ไอ้ยางูเอ้าโน
เจอ
แล้วพาพอไปโรงพยาบาลแล้วไหม
ไม่เจีย
เอาแล้วใช้ไม่พาพอไปโรงพยาบาลแล้วพอถูกงูเอ้าครบเอออันตรายนั่น
ตอนที่ว่าพอถูกงูเอ้าครบหนุ่ยเอาโทรศัพท์มาเปิดแลหนุ่ยพิมพ์มาในโทรศัพท์หนุ่ยพิมพ์ว่าวิธีรักษางูเห่าขบ ถึงมันขึ้นในโทรศัพท์เว้ย
ขึ้นว่าเปลือ
มันว่าหากโดนงูเห่ากัดให้คนที่โดนกัดเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล เพราะว่าคนที่โดนงูเห่ากัดอาจจะอยู่ได้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วใช้มึงไม่พาพอมารักษาเรา
ไม่ ในโทรศัพท์มันเขียนว่าคนที่โดนงูเห่ากัดจะอยู่ได้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหนุ่ยก็เลยให้งูเห่ามันครบพอที่ก่อน
เอา แล้วมึงให้งูเห่าเขาพอตีก่อนใช่
พอจะได้มีเวลาเพิ่มเป็นสี่สิบแปดชั่วโมง
เอาลูกเอา ให้ยามนพระตาผอมมึง คนไข้คนต่อไปเชิญครับนายแก้วดีนี่รุ่มชุ่มเชิญครับ นายแก้วดีนี่รุ่มชุ่มเชิญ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 
โอ้สวัสดีครับคุณหมอผมมาตามที่หมอได้นัดเอาไว้นั่นแหละ
ฮาไม่ทราบว่าหม้อคนไหนนัดเอาไว้กับนี้
เออหมอหมออเนกนั่นนัดผมไว้
หม้อไรวะ
หมออเนกนั่น
หม้ออาเนก หม้ออาเนกยังกันลาวหม้ออาเนกแค่นี้ อ่าหม้ออาเนกแค่นี้ไม่มีครับแต่ถ้าว่าหม้อเอนอกกันมีหม้อเอนอกกันพร้อมแหละ
เอาเลยก็เติ้นนั่นเลยหมออเนก
เอาไม่จ่ายแล้วชื่อผมเอนอกไม่เรา
โอ้ชิบหายใต้ห้องแล้วแล้วหมอมันจบชั้นในดูหนังสือนี่ชื่อตัวเองก็ยังอ่านไม่ถูกแล้วนี่
เติ้นนั่นหมออเนกนั่นแหละ
โอ้ยมันเราหมอนี่จริงเลยบาจริงงานเป็นนี่นอก
พอดีวันก่อนหมอสั่งให้ผมมาเอาใบตรวจร่างกายผมเลยมาตรวจร่างกายไว้แล้วถึงบันพลือมั่งไม่รู้พ้น
อ๋ออ่าหมอต้องขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งครับ
โอ้แสดงความเสียใจทำไมล่ะ
เนื่องจากว่าหมอจะแจ้งข่าวร้ายว่าคุณแก้วดีนี่เอ่อตอนนี้เป็นโรคมะเร็ง
หุย เป็นโรคอะไรคอ
เป็นโรคมะเร็งระยะที่สามแล้ว ระยะที่จะรักษา
โอ้ชิบหายตายโหงลงแล้วนี่กูเป็นโรคมะเร็งจริงๆแล้วเนี่ย คุณหมอครับมันจะมีทางรักษาหรือเปล่า
หาหมอเลขตรงๆว่ามันยากนี่ครับผมแต่ถ้ากำลังใจดีอาจจะมีสิทธิ์ไปต่อ
คุณหมอครับถ้าผมตายไปเตือนอย่าลืมนะเตือนแบ่งมรดกผมให้ลูกผมให้มันเท้าเท้าเท้าใหญ่มันเถียวฐานล้อใหญ่มันเถียวตีกันแหละ โลตัสนั้นให้ลูกคนผีไปถึงไอ้บิ๊กซีให้ลูกคนน้อง
เติ้นเป็นเจ้าของห้าง
โอ้ไม่บัตรสมาชิกเพน เพื่อบางที่ไปซื้อน้ำปลาเขาอาจจะลดราคาให้มั้งแหละ คุณหมอครับผมถามคุณหมอตรงๆว่าผมเป็นโรคมะเร็งระยะที่สามนี่ผมจะอยู่ได้อีกนานหรือเปล่า
อ่าอยู่ได้อีกไม่นานครับอยู่ได้เตรียมตีฮอกเพราะว่าคลินิกเราปิดตีฮอก
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าพันนั้นหมอหัวกระดอนี่ก็พูดไปเรื่อยเนาะ
อ๋อนึกว่าถ้ามาอยู่ในคลินิกได้นานไหมเรา ทำเพื่อรู้ละ